นี่มากะ งานอยู่บ่พี่น้องเลย ได้เรื่องอยู่บ่ กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะโดยมาพบมาพ่อกับสาวพวงกับอยู่ อ่าทงไห้ทงหน้าคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็กำลังสิลงไปลกก้าพ่อพี่น้องเลยเนาะ จะพาพี่พาน้องไปหาไปส้มเนาะลกก้าพ่อพี่น้องเลยก่อนอื่นสาวพวงก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมา อ่า เบิ่งงัวก่อนพ่อพี่น้องเลย งัวเนาะ กำลังกินเฟืองอยู่พ่อพี่น้องเนาะ ทางสะพวงกับดำหน้าคู่มือพ่อพี่น้องเลยดำหน้าลูกกาคู่มือเนาะยังบ่ทันแล้วเด้อพ่อพี่น้องเลยยังหลายพ่อพี่น้องเลยยังหลายเติบเนาะ โอ้ยห่านกับพ่อพี่น้อง ห่านสองตัวก็ห้องอยู่พ่อพี่น้องเลย ห้องขับเบิดทีบเนาะพ่อพี่น้องเลย จะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเลยตอนนี้สาวพวงกำลังอ่ากะเกียมเนาะลงไปลูกกาไปพี่น้อง ลูกกาคือเก่าแน่เนาะบ่ทันแล้วพ่อพี่น้องเลย ลูกกาคือเก่าลูกกาดำหน้าแต่ละมือนี่เนาะ หลังสฟ้าหนาสุดินแต่ละมือไปพี่น้องเลย ตื่นแต่เช้าเนาะพ่อพี่น้องเพื่อลงมาลูกกาตอนเช้าเนาะ สวยๆมาแล้วฮอนเดะไปพี่น้องเลย อ่าโอ้ไปพี่น้องเลย แช่พ่อแม่พี่น้องอ่ารับชมบรรยากาศก่อนเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าพ่อพี่น้องผู้ตะเวนก็กำลัง อ่าสิขึ้นแล้วเนาะโยอ่าโยดิ อ่า เย่ตาเลยพี่น้องเลย เย่เสียงหูเสียงตาแล้วภาพบรรยากาศยามมื้อเช้า ก็สิประมาณนี้แหละพอพี่น้องตื่นเช้ามาก็ลงไห้ลงหน้าลงทงเนาะสาวพวงก็ได้ บ่ได้ไปทางใดเด้อไปพี่น้องเอ้ย เอาภาพบรรยากาศยามมื้อเช้านี่แหละมาฝากพี่ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนะคะไปชมน้ำกันเนาะ โอ้ดำหน้าก็ยังบ่ทันแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย กลางทงไห้ทงหน้าพุ่นเนาะพุ่น อ่าเธอ ยังหลายนะสาวพวงพ่อพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วเด้อเนาะ ยังหลายพอสมควร โอ้ พี่น้องเอ้ย ลูกกาคือเก่าเนาะ โอ้ทางอาลำก้อนก็เขียวงามแล้วพี่น้องเอ้ย เข่ากันเนาะเขียวงามนะเขียวอุ้มทุ่มเลยเนาะ อืม นี่พี่น้อง ดำว่านหาก็ได้สองสามปอกนั่นมันนี่แหละเนาะ ดำมาไว้สามคนดำเนาะพี่น้องเอ้ย บางมือก็สองบางมือก็สาม คนบ่หลายเนาะค่อยดำไปพี่น้อง ยังบ่แล้วเถื่อเนาะแล้วทงนี้ก็ยังอีกทงหนึ่งไว้พี่น้องเอ้ยนาสะพวง สะพวงเฮ็ดนาสองทงเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วทงนี้ก็ยังอีกทงหนึ่งเนาะ อ่าภาพบรรยากาศเขียวงามซ้ำพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าเด้อนี่เนาะ มาเบิ่งก้านาสะพวงพี่น้องเอ้ยงามงามเลยพวก นี่ งามเลยงามขนาดเลยเนาะพี่น้อง โอ้กะ งามเลยพี่น้องเอ้ย อืม มาเด้อมาลกกาพี่น้องผู้กาก็งามซับเขียวงามมุมทุ่มอยู่เนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาลกกาซอยสะพวงไงเด้อเนาะ ก่อนอื่นสะพวงก็ใส่ถุงมือก่อนพี่น้องเอ้ย มาลกกางามเด้อพี่น้อง ใส่ถุงมือให้มันเรียบร้อยกันเนาะ กางามงามพี่น้องบ่งกันหลายหลายบ่ง นี่เพื่อนพี่น้องกันนะงามซะ เป็นกีบคักๆเพื่อนพี่น้องเลย ขออนุญาตนะพี่น้องเลย ถ้าพวกไม่ได้เอาอ่ะตีนเตะเนาะ ถ้าพวกอ่ะตีใช่ไหมเพื่อนพี่น้องเลยมันง่ายดี วาสนาเจ้าของมาพี่น้องเลย ฝนกับบ่ตกเนาะ น้ำกระดูดเอาข้อมือให้พี่น้องเลย
พอแล้วมันลำของวันก่อนเดี๋ยวมาลำกระดุมก็ได้ไว้ลกเขาเอง
มันจะลุ่มก่อนแหน่
โอ้ยมันทันในนั่นกบเลย ลุกใหม่ไปที่เด็ก
เขี่ยรถมันบนใบ
ไม่จังหวะจังหวะลูกนี่คือน้องชายไปให้เบิดอ่ะ
อืม มันก็ดอกเออมือเราก็ไป
คนก็บ่ตกเลย นึกว่าจะลำยังยัง คืนนี้คือคือแค่มืดครึ้มครึ้ม น่าไปจักไปที่ใด
แต่งานจะไปนอนกันนะ เป็นกี่บักซากก็ เนี่ยอันตราย เนี่ยใส่หิมมันนี่ได้
เป็นบ้านเราบ่มีหยังเลย หรือว่าจ้าที่คือหยังได้ ว่าเป็นหัวร้อน โอ้ยมันหลายเรื่องอยู่ มาลงหวยฝนตกไปจังสิ ฝนตกกลางหวยก็ได้เนี่ย
นี่มัดกะ งานอยู่บ่พี่น้องเลย ได้เรื่องอยู่บ่ ลูกกาเมื่อวานนี่พี่น้องหากระเบิดเนาะ นี่ตา ลายตาเต็มเลยเนาะ สี่ตาหาตาแล้วพี่น้องเลย ตากานาสะพวงเนาะลูกหาก็ได้ เบิดสี่ตาหาตายังเหลือสี่ตาอีกพี่น้องเลยตากาหักบ่ใหญ่เนาะ ซ้ำนี่แหละให้หน้าพี่น้องเลยแล้วก็ต่อมาก็ให้กับบ่ใหญ่เนาะตากา กาก็งามงามพี่น้องเลย นี่แหละลกเมื่อวานนี่เนาะ เบิดมือเบิดเว้นมาพี่น้องเลย กล้ากล้าหยามเนาะ เบิดกล้าหยามแล้วใครแน่บัดนี้พี่น้องเลย อืม อืมพี่น้อง ทางเอ่ยสะพวงกับลูกกาไปๆอยู่เนาะพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ กล้ากล้างามจังเลยพี่น้องเอ้ย
งามก็คนลูกแม่วะ
<laughs> งามคนโลกนี่แหละเพิ่นว่าเนาะ แม่นบ่พี่น้องหมูกางามซับ อืมเบิ่งมาถามความรู้สึกเพิ่นก่อนเนาะ ลูกกาลูกบุ้งนี่เป็นจังไดเจ็บแมวอยู่บ่ <laughs>
อยู่
ทางนี้คือเจ็บหลังเจ็บแมวแท้พ่อพี่น้อง
บ่ได้เมื่อยก็ลุกฆ่าเชื้อไป
<laughs> เจ็บหลังเจ็บแอวไว้พี่น้องเลยเพิ่นลูกกากันเนาะเพิ่นว่าเจ็บหลังเจ็บแอว
นั่งไปแล้วมัน
อืมกางามเลยพี่น้องเลย เป็นกีบอักซากกานะกา ฝุ่นขี้งัวเนาะยามแลงเขาก็ผูกงัวผูกควายใส่นี่แถวไร่นานี่พี่น้องเลย แล้วก็บานก้าใส่แล้วป้อเขียวงามขนาดเลยพี่น้องเลย เนาะทางเพิ่นก็ไปมัดก้าเนาะ ใครเป็นคือทางนี้แน่บ่พี่น้องเลยลำหน้านี่ เจ็บหลังเจ็บเอวเนาะ จะเป็นย้อนหยังเนาะหรือว่าเฒ่าบ่พี่น้องเลย หรือว่าแนวใดเนาะเจ็บหลังเจ็บเอว
หัวย่างมันซาปี
<laughs> พุ่นเนาะทั้งเอ่ยสาวพวงกับมัดก้าอยู่นี่พี่น้องเอ้ย มาสองตัวก็ลงมาอยู่ เบิ้งขึ้นไหมขึ้นเฝ้าเทียงเร็วเร็ว มาดำมาลายเนาะ ลูกกาเจ็บหลังเจ็บเอวไปพี่น้องไผเด้เป็นคือทางบ้านนี่เนี่ยบ่เนาะ แม่พี่น้องเลย ลูกกาก็ได้ลายเติบพอสมควรแล้วนี่เนาะนี่ มัดกาก็เรียนสลายอยู่พี่น้องเลยกาก็งามงามพอใช่ไหมพี่น้องเลย กาเข้ากลางเนาะ ลูกกาแล้วก็สิมาดำหน้าเด้อบัดทีนี้พ่อพี่น้องเลย ดำหน้าดำหน้า ดำหน้าดำหน้าพ่อพี่น้องเลยดำหน้ายามเช้าเนาะ มาเด้อมาดำหน้าพ่อพี่น้องเลย ทางน้องชายก็ดำหน้าพ่อพี่น้องเลยทางเอื้อยก็พากันตัดหางก้าเนาะ มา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 ดำหน้าพ่อพี่น้องเลยโดยเนาะตัดภาพมาวันนี้ก็ดูดน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องดูดนั่นอ่าดูดน้ำดำเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าฝนบ่ตกพ่อพี่น้องเลยดูดน้ำดำนาเด้อนี่เนาะ ดูดในห้วยเนี่ยพ่อพี่น้องเลยดีแต่ว่าในห้วยมีน้ำเนาะนี่ ดูดน้ำ ขึ้นไฮหน้าพ่อพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำเนาะฝนก็บ่ตกพ่อพี่น้องเอ้ยมืดครึ้มไปซื้อหักบ่ตกฝนก็เนาะโห มื้อนี้ก็สีมืดครึ้มๆพ่อพี่น้องเอ้ย ก้อนเมฆก็พอแหละหักฝนก็บ่ตกเนาะ ก้อนเมฆก็ดำมืดขนัวอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยพวก ดำหน้าหากะสิแล้วเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยดูดน้ำเนาะพวกใส่ให้หน้าพุ่นเด้อเนาะ ดูดำพ่อพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำเนาะแห้งก็แล้งอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย พี่ทางพี่กันเนาะ พี่ บ่มีน้ำพ่อพี่น้องเอ้ยได้ดูดอีกแล้วเนาะแถวนี้ ดูดน้ำคือเก่าเด้อบ่มีน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย ดำนาดูดน้ำเนาะ ฝนก็บ่ตกพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาพ่อพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาหับมาส้มเนาะอ่า นาที่ว่าดำแล้วเนาะพ่อพี่น้องผู้ เขียวงามซ้ำพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ฮะ เนาะผู้ งามแล้วเป็นโกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ อ่าไฮ่นาที่ว่าดำก้อนหมูพ่อพี่น้องเอ้ย เขียวงามแล้วนี่เนาะอ้า พ่อพี่น้องเอ้ยผู้ เขียวอุ้มทุ่มอยู่เนาะ เมื่อนี้บรรยากาศดีดีบ่พี่น้องผู้มืดฟ้ามืดฝนเนาะ ได้อ่าบรรยากาศดำนาเลยพ่อพี่น้องเลยเนาะ โดยอาก่อนอื่นสะพวงก็จะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงในเด้อเนาะโดยก่อนอื่นสาวพวงก็จะขอขอบคุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจสาวพวงตลอดมาเด้อเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อ